สวัสดีค่ะ กรุณาแบ่งปันน้ำใจแก่ผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ
น้ำไม่เลอะถุงนึงนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด คนเดินนะครับ ที่หน้าตลาดปากน้ำนะครับตลาดนี้จะมีแค่วันที่หนึ่งวันที่สองของ ทุกเดือนนะครับ ผมอยู่หน้าร้านก๋วยจั๊บสูตรน้ำข้นโบราณโดย คุณหญิงนะฮะเรียกสูตรน้ำข้นโบราณ โดยคุณหญิงนะครับจะมีราคาหกสิบบาทนะครับร้านนี้นี่ ขายดีมากๆนะทุกคนขายดีมากๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับการขายหน้าร้านนะครับ หนึ่งวันในในหนึ่งเดือนเนี่ยมีแค่ การขายแค่สองวันนะฮะคือวันที่หนึ่งวันที่สองนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู น้ำซุปก่อนนะฮะ เราจะเห็นว่าน้ำซุปนี้ใช้ถังใหญ่มากๆนะฮะใช้ถังใหญ่มากๆก็จะเห็นวัตถุดิบฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งร้านนี้ขายดีมากๆทุกคนเห็นพี่ คุณหญิงเนี่ยอ่ะ ตักไม่หยุดเลยครับจัดไม่หยุดเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นนะเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จก่อนนะฮะ ให้ดูบรรยากาศหน้าร้านไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ กรุณาแบ่งปันน้ำใจแก่ผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กรุณาแบ่งปันน้ำใจแก่ผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กรุณาแบ่งปันน้ำสวัสดีค่ะ
ขอน้ำไม่เลอะถุงนึงค่ะ
กรุณาแบ่งปันน้ำใจแก่ผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ
น้ำไม่เลอะถุงนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กรุณาแบ่งปันน้ำใจแก่ผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ
ต้มแบบไม่มีหยุดนะทุกคน เนี่ยเส้นเนี่ย นะครับโอ้โห
แบ่งปันน้ำใจแก่ผู้พิการทางสายตาด้วยนะคะ
เพื่อนๆที่อยากกินนะลองมาที่ตลาดเขาเรียกว่าตลาดอะไรตลาดคนเดินวะครับตรงนี้
เอ่องานมหกรรมอาหารปลอดภัยค่ะ
งานมหกรรมอาหารปลอดภัยจะมีเฉพาะวัน
ของจังหวัดสมุทรปราการใช่
ครับผมจะมีเฉพาะ
จัดทุกวันที่หนึ่งกับสองนะคะ
วันที่หนึ่งวันที่สองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมากินนะผมเห็นคนเข้าคิวแล้วผมอยาก นำมาฝากเพื่อนๆที่เป็นคอก๋วยจั๊บนะอยากมากินเพราะคิวยาวมากๆนะคนเนี่ยเพิ่งซาไปสักครู่ข้างหลังผมนี่ก็ยังมี คิวรอมากๆเลยนะฮะ
ติดระเบียบตลอดอ่ะเขาให้ใส่เสื้อ ตรงนี้ค่ะ เรียนเชิญนะคะงานมหกรรมอาหารปลอดภัย ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะของเทศบาลนคร
มีทุกเดือนไหมพี่
มีทุกเดือนค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะช่องทางนี้นะคะขอบคุณเทศบาลนครนะคะที่จัดให้แม่ค้าทุกคนได้มี
พี่ก๋วยจั๊บคุณหญิงถ้าวันที่หนึ่งวันที่สองไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วไปอยู่ที่ไหน
ไม่เลยค่ะเราขายหนิงนมสดเราเป็นเจ้าของร้านหนิงนมสด
อ๋อ
อันนี้คือความชอบส่วนตัว
อ๋อ
สองค่ะของคุณนะลุงนะนี่ลูก
ทำไม
ให้กินของอร่อยค่ะ
ทำไม feedback ดีขนาดนี้พี่ขายมากี่ปีแล้วครับผม
ขายมาเฉพาะตรงก๋วยจั๊บนี่สิบปี
สิบปี
แต่อันนี้ยี่สิบสองปี
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูหน้าร้านฝั่งนี้แป๊บหนึ่งนะครับผม
สูงเนาะ
มาอันนี้มามีขายทุกวันนะครับแต่ว่าก๋วยจั๊บเนี่ยจะมีขายเฉพาะ
ร้านหนิงนมสดมีทุกวันค่ะ
วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองนะครับของทุกเดือนนะครับของทุกเดือนนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหคนรุมมากเลยร้านนี้ทั้งตลาดเนี่ยมีอยู่ คนที่รุมแบบนี้มีก๋วยจั๊บร้านนี้แหละฮะ คนยืนต่อคิวซื้อนะครับ คนยืนต่อคิวซื้อ
ขอหนังยางมาหน่อยนะหนังยางไม่รวม เอาอะไร
อ้าวตกลงกูไม่มีน้ำขิง รวมบอกว่าให้มาดูให้หน่อยให้มาดูให้หน่อย
เออหนึ่งเดือนมากิน
หน่อยเสียเวลา
ใช่ใช่ ไม่เอาเพื่อไม่เอาข้าวเอาไข่ฟอง ตอนนี้ใส่น้ำใช่ไหม ไม่เลือดไม่ไส้ใส่ไข่ฟองเลย
เอาหมูล้วน ไปไหน
เอาน้ำไม่เลือดนะในนั้น
เนี่ยนะครับจะเป็นหน้าร้านข้างหลังก็จะเป็น เอ่อ มันทุกหยดสดจากฟาร์มนะจะเป็นร้านขายนมนะฮะเนี่ยบรรยากาศหน้าร้านคือที่เขาจัดจัดไม่หยุดเลยนะฮะเนี่ยคิวเมื่อกี้สิบกว่าคิวเนี่ย เรื่อยตั้งแต่เปิดร้านมานะทุกคนนะฮะเดี๋ยวไปดูหน้าร้านกันนิดหน่อยนะว่า เป็นยังไงนะครับ
ใช่ไหม
นี่จะเป็นกระเทียมเจียวนะฮะ
อ๋อเหรอ เทียมเจียวอีกมอน
ราคาของทางร้านก๋วยจั๊บนะครับน้ำข้นสูตรโบราณของบายคุณหญิงเนี่ยจะ ชุดละหกสิบบาทนะครับทุกคนหกสิบบาท
ไม่ในสาม ไม่ในสาม
อืม ขายมาแล้วกว่าสิบปีนะครับสำหรับก๋วยจั๊บร้านนี้ ใครอยากกินนะครับเดือนหนึ่งขายแค่สองครั้งนะฮะก็คือวันที่หนึ่งวันที่สองของทุกเดือนนะฮะเดือนเดียวขายสองครั้งเองนะฮะ
ใช่ที่คุณขีด
ขีดเดียว ทุกคนขีดเดียวหมด ไม่งั้นจะกล้าถ่ายรูปไปจำเพื่อ
ทิ้งไปยังวะ
ไอ้ไอ้จานกรอบที่เมื่อกี้ อันนั่นแหละไปหาแผ่นเก่ากรอบๆเอาไปไปไป
เราต้องไปซื้อที่ตรวจเองอ่ะ
เออ นั่นไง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 
เพิ่มไม่นานไปถึงก็ได้
โอ้โห
ไอ้นุชกินอะไรไปยังอ่ะ
เยอะยัง
นี่นะฮะคือ จัดชุดไม่หยุดเลยนะทุกคนสำหรับร้านนี้นะ ผมเลยพาทุกคนมาดูบรรยากาศ ก๋วยจั๊บน้ำข้นใบคุณหญิงนะฮะเดือนเดียวเดือนหนึ่งเดือนขายแค่สองครั้งนะ ก็คือวันที่หนึ่งกับวันที่สองนะครับที่ตลาด อาหารปลอดภัยที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่ติดกับตลาดปากน้ำนั่นแหละฮะ นี่นะทุกคนคนยืนรอคิวแบบ อันนี้คนมาต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยนะฮะ เครื่องบอกว่าแน่นๆเลยนะทุกคนแน่นๆนะฮะ จะมีแค่ราคาเดียวตอนนั้นก็คือหกสิบบาทครับทุกคนหกสิบบาทหกสิบบาทนะครับหกสิบบาท
ธรรมดามีห้าสิบหกสิบแล้วพอหมูขึ้นมาแล้วมันหยิบยากก็เลยต้อง
หกสิบเลย
หกสิบทีเดียวเลย
อ่าจบเลย
ไม่ต้องมีพิเศษ
ไม่ต้องมีพิเศษ
เพราะมันเยอะ
ก็ก็คือพิเศษอยู่แล้วนะฮะก็คือพิเศษอยู่แล้ว
ให้แบบแน่นๆอย่าให้แบบจุก
ถุงนึงจุกจริงอ่ะ
นี่ลูกค้าเยอะขนาดนี้ ไม่ไม่ขยายวันขายบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อมันเป็นช่วงเวลาของของ อะไรไอ้อะอะไรนะสถานการณ์อะไร
อ๋อโควิดใช่ไหม
ไม่ใช่โควิดด้วย
อ๋อ โอ้ ขายแค่สองวันคนยังมาเยอะขนาดนี้นะทุกคน คนยังเยอะขนาดนี้นะ
แถวจะไปยาวไปอีกกว่านี้เลยค่ะ
โอ้โห ให้สังเกตที่หม้อน้ำซุปครับทุกคน ใหญ่มากนะทุกคนใหญ่มากยังยังรองรับได้เยอะนะฮะยังรองรับได้เยอะเลยแหละนะฮะ
ไม่ค่ะทำไมถุงนึงเหรอ
กลับไปก่อนไม่ต้องคอย
อย่างเกาเหลากับก๋วยจั๊บนี้ราคาเท่ากันไหม
ตอนนี้วัน
ราคาเดียวหมดเลยโอ
มาเปล่าไปทางแดง้ ไม่หรอกมาจะไปกินเบียร์ไปเถอะเดี๋ยววันนี้
สุดยอดนะทุกคน ราคาเดียวกันหมดเลย
อ่ามันไม่ใช่
ราคาเดียวจบจ่าย
ขนมเยอะ
ใบยี่สิบสามใบแล้วก็จบเลยนะ
เอากระเหลาค่ะ
เครื่องแบบแน่นๆเลยนะดูจะดูถุงนี้ก็เห็นแล้วนะทุกคนเนี่ยเนี่ยแน่นมากเลยนะ
หายแล้ว ใจแบบ กินเบียร์แล้วโว้ย
เนี่ย ไม่ผิดหวังนะฮะทุกคน
เอ๊ะ
ร้าน ก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรโบราณบายคุณหญิงนะฮะ
ต้องลองค่ะต้องลอง
อย่าเชื่อ
อย่าเชื่อนะฮะ
อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น
น่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะ
เขามีปัญหากันเรื่องขับรถเหมือนกันนะ
ต้องมาลองเอง ต้องมาลองเองนะฮะต้องมาลองเจ๊บอกว่าอย่างนั้นเองนะฮะ
เยอะเขาก็ เราก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละแหม
ถ้าลองแล้วก็จะมาทุกเดือน
ใครขับรถแล้วก็แปลงร่างทั้งตัวนะ
ผมเชื่อจริงๆเพราะว่าขนาดขายแค่สองวันคนยังมาขนาดนี้นะฮะทุกคน
ยืมแฟนเป็นผู้ชายก็แบบ
สายกูอะไร เพื่อนเรา
งาม
สุดยอดเลย
ดูเก่งเลยอ่ะ
งามเลยมึง
เออ ดูดูผลงานมาดิพวกเรา
บางคนสั่งสี่ห้าถุงเลยฮะทุกคนบางคนสั่งสี่ห้าถุงเลยนะฮะ
ตีตูดต่อยนะมึง
คือ จับแต่มือเป็นระวิงเลยนะฮะ
ไอ้เต้ยมันนามสกุลอะไรวะกูจำไม่ได้วะไอ้เหี้ยวันนั้นมา
ทางนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำซุป
โอ้เพราะกับเมียมัน
นะฮะหม้อน้ำซุปน้ำข้นนะฮะ เบอร์เริ่มเลยหม้อนี้เบอร์ใหญ่สุดเลยฮะ เบอร์ใหญ่สุดแล้วฮะเดี๋ยวมาดูการต้มเส้นนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ร้านเขาตั้งอยู่บนถนนตรงหน้าตลาดไอ้ อันนี้เลยนะฮะตรงหน้าทางเข้าท่าเรือนะฮะทุกคน เดี๋ยวสักพักพี่ก็บอกว่าแถวจะยาวกว่านี้อีกเนี่ยสักพัก สักพักแถวจะยาวกว่านี้อีก นะครับ ขายมาสิบกว่าปีแล้วนะครับขายมาสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าช่วงนี้นะครับเดือนเดียวขายแค่สองวันนะคือ วันที่หนึ่งกับวันที่สองของทุกเดือนนะครับ วันที่หนึ่งกับวันที่สองของทุกเดือนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาชิมนะ มาได้เลยนะที่ตลาด ปากน้ำนะครับ เดินมาประมาณ สิบ ยี่สิบเก้า ก็เจอร้านแล้วนะตรงนี้จะเป็นตลาดคนเดินและตลาดอาหารเทศกาลอาหารปลอดภัยทุกวันที่หนึ่งที่สองนะครับ ก็จะเห็นคนเดินจับจ่ายซื้อขายเยอะมากมายเลยนะครับ ลวกกี่ครั้งครับวันหนึ่งเนี่ย กี่ถุงครับลวกวันหนึ่งเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโล <laughs> สุดยอด ทุกคนนะผมเชิญชวนนะแนะนำอีกร้านหนึ่งนะถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยลวกกันยี่สิบ กว่ากิโลเลยนะฮะสำหรับเส้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเส้นเนี้ย นะลวกวันยี่สิบกิโลนะฮะ ฉะนั้น ผมว่าไม่ธรรมดานะสำหรับก๋วยจั๊บน้ำข้นร้านนี้นะฮะ เดือนเดียวขายแค่สองวันและสองวันเนี่ยผมให้ดูบรรยากาศคนต่อคิวแล้วกันนะฮะคนต่อคิวโอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวมาดูการลวกเส้นกันนะครับ อืมมันก็เป็นละ
ไม่รู้
ใช้เวลาค่อนข้างหลายนาทีเหมือนกันนะครับ กว่าจะ เส้นสุกนะครับ จะมีทีมงานอยู่ประมาณ หกคนนะหกคนยังทำไม่ทันเลยนะทุกคนเนี่ยหกคนเนี่ย คนก็ยังมายืนรอเต็มเลยนะ คนก็ยังมายืนรอเต็มเลยนะ โอ้โหสุดยอดเลยอะ
น้ำส้มอยู่ไหนอ่ะ ขอบคุณครับ
แล้วทุกคนดูกระเทียมเจียวนี้เล่นเป็นหม้อๆเลยนะทุกคน
อาจารย์เต้าหู้
หม้อๆเลยยังไม่พอเลยนะฮะ
เต้าหู้หมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่พอเลยนะครับ
นั่นแหละ
ไหนข้างในเหรอ
ของระวงเนี่ย
น้ำส้มไม่มีตรงนี้
น้ำส้มที่บ้านมีป่าวะ นะครับและนี่ก็คือบรรยากาศที่ผมพาทุกคนมาดูนะครับสำหรับก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรโบราณบายคุณหญิงนะครับ จะมีราคาเดียวนะครับคือหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ร้านนี้ขายเฉพาะวันที่หนึ่งวันที่สองของทุกเดือนนะครับ ก็คือหนึ่งเดือนมีแค่สองครั้งนะหนึ่งเดือนมีแค่สองครั้งนะครับอยู่ที่หน้าตลาด ปากน้ำนะครับหน้าตลาดปากน้ำนะครับก็ ถ้าเกิดใครได้แวะมาแถวนี้วันที่หนึ่งวันที่สองก็ลองแวะมาอุดหนุนที่ร้านนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรโบราณบายคุณหญิงนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณที่ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ร้านเจจะมีข้างหลังจะเป็นนมนมสดนะครับ
อ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่โปรโมทงานให้แม่ค้านะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ